ยินดีต้อนรับเข้าสู่ zeezZEaZ Channel และนี่คือ MiXRR Today กับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้น มาเราเริ่มด้วยความระทึกใจกันก่อนเลยครับ แถวๆถนนประดิษฐ์มนูธรรมอะ ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเรานี่แหละรีบๆกันนะครับนี่เลยครับสะพานนี้ครับมาเรื่อยๆแบบไม่ทันสังเกตนะครับ หลังจากนั้นเฮ้ย โอ้ ไม่นะ หันไปดูนิดนึงฮะโอ้โห เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้ มอไซค์ออกมานะครับเกือบว้าวแล้วนะครับ เนี่ย คันนี้ก็แซงขึ้นมาขอโทษขอโพยกันไปฮะ นะครับ จังหวะมัน รีบด้วยนะคงจะไม่ได้มองกันนะครับ คุณอยู่กับ MiXRR นะครับและเทคนิคการผ่านไฟแดงแบบเนียนๆนะครับโดยนักขี่มืออาชีพนะครับ แยกไหนสักแห่งหนึ่งนี่แหละนะครับ สังเกตพี่มอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ นี่ครับ น่าจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายตามปกติครับโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ แต่นั่น เฮ้ยพี่ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ นะครับ นี่ครับเป็นเทคนิคที่ อย่าเลียนแบบเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ วันนี้มืออาชีพจริงนะครับมาอีกนิดอ้าวนี่ครับเจอ พลทหารม้าครับ เนี่ยพลทหารม้านะ มันน่ารักดีนะมันดูผงกหัวเวลาเดินนะปึ๊บปึ๊บแหมสองตัวนี้ ที่บอกว่าไม่ได้มาแค่หนึ่งนะแต่มาถึงสองนะสำหรับ มืออาชีพของการ ผ่านไฟแดงแบบเนียนๆนะครับ คราวนี้ครับเป็นพี่เสื้อแดงคันนี้นะครับ <laughs> จำได้ว่าติดมาด้วยกันนะครับรอบนี้ทำไมอยากเฟี้ยวนะครับ สังเกตไหมทุกคนสังเกตไหมท่านแน่นั่นไง กล้าเหรอ <laughs> เอ้ยเนียนจริงนะเนียนจริงไม่ทันสังเกตเลยฮะดูสิ นะมีผมเนี่ยสังเกตชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ย อันตรายจากสิ่งที่คุณคิดว่าดีครับ ต้องเหตุการณ์นี้เลยนะครับไม่เจอมาครับ เอาเล่นซะเหวอเลยนะครับ ที่ที่เราคุ้นเคยนะฮะอันนี้เราจะรู้ว่าที่ไหนเนี่ยสะพานสูงครับผม
หรือว่าจะ ไปตรงบาง
เข้าโค้งสักหน่อยฮะจังหวะเข้าโค้งครับมันมีกึกนิดหนึ่งนะมันมีกึกนิดหนึ่งนะ ถ้าดูเผินๆนี่ไม่น่าจะมีอะไรนะ แต่ตะกี้นี่คือลื่นเลยนะครับมันลื่นบึ๊ดทีหนึ่งนะเอาเล่นเอาเหวอเลย มันดีหรือไม่ดีไอ้พื้นสีแดงเนี่ย มาปิดท้ายกันด้วย รถบรรทุกครับสุดเฟี้ยวคันนี้ บางซ่อนนะครับตรงนี้นี่ถิ่นเก่าผมเลยเนี่ยบางซ่อนเนี่ยโตมาแต่เด็กแถวเนี้ย จะเข้ายูเทิร์นนะ เห็นแวบๆคันนี้นะมันคือรถอะไรนะ วันทีเจอรถแปลกก็อยากจะรู้จังเลยว่ามันคืออะไร ยูเทิร์นกลับมา โอ้นี่ครับรถ บรรทุกคันเล็กๆนะครับบรรทุกจริงๆนะแต่บรรทุกคันเล็กนะ และทีมงานของเขานะครับ <laughs> ห้อยโหนกันอยู่2คนนะครับ เนี่ย มันเท่ดีว่ะ แถวนี้มันไม่ค่อยมีรถแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นบ่อยก็ได้นะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ MiXRR Today ในคลิปนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมและพี่แมวดูก็ต้องลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี